ลูกค้าถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากให้รีวิวกระเป๋าช่องที่เยอะมาก แล้วก็ไซส์ 10 นิ้วใส่ของได้จุนะ บอกเลยว่า Remeo เนี่ยเป็นคอลเลกชันนี่ที่ออกแบบดีไซน์เองนะคะทำมาหลายช่องแล้วบอกเลยว่า safety สุดสะพาย cross body ได้ถือเป็นคลัชไปงานก็ได้นะคะ หรือว่านี่อยากจะสะพายขึ้นไหล่ได้หมดเลยเนาะนี่ตัวนี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนี่ไซส์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 10 นิ้วใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้กระเป๋าสตางค์ใบยาวเอาไป adapt คู่กันก็เซลล์นะคะ เหลือเพียง 1,090 บาทภายในก็ซับหนังแกะเลยนี่ สวยเก๋มากใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญใส่มือถือใบเดียวจบ นี่ใส่เข้าไปในกระเป๋ารุ่น Remeo ได้นี่เห็นไหมสวยมาก Remeo ของเรานะคะ ตัวนี้แอนออกแบบนะคะ ให้มีหลายช่องนั่นเอง นี่สามารถเปิดปิดบิดล็อกช่องหน้า ใส่ได้เลยมือถือ ช่องกลางสามารถใส่ร่มสั้นได้ใส่ของจุกจิกได้ที่เราจะต้องหยิบใช้งานบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้แล้วยังไม่พอมีช่องหลังด้วยนี่ตัวนี้เป็นช่องซิปนะคะ นี่ มีช่องเสียบบัตรให้นะคะ มีช่องซิปข้างในให้เนี่ยเสียบบัตรได้ช่องซิปให้ยังไม่จบแค่นั้น จริงๆแล้วบอกเลยว่า Remeo ใช้แทนกระเป๋าสตางค์ก็ได้แบบไม่ต้องใช้กระเป๋าสตางค์คู่กันก็ได้ นี่มาพร้อมช่องหลังอีก มีมือถือ2เครื่องใส่เลยนี่ สบายมากเลยนี่เป็นแม่เหล็กดูด 5 ช่อง คุ้มเวอร์ ใส่บัตรใส่แบงค์ใส่นี่ได้หมดเลยเนาะน่ารักนะคะ นี่สะพาย cross body ก็ได้นะ สีที่ขายดีที่สุดเลยก็ต้องยกให้สีนูดนั่นเอง adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลยเป็นสีที่คุณหนูจ๋ามากนี่ตัวนี้คลาสสิกสุดนะคะ ลูกค้าบางท่านแบบเบื่อสีดำแล้วอยากได้สีสีนะคะ ที่ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีนะคะ ก็จะแนะนำนี่เลยรุ่น Remeo เนี่ยสีนูดแบบนี้นั่นเอง ซึ่ง adapt บอกได้เลยว่า adapt ได้หมดไม่ว่าจะยีนหรือว่าเดรสสายหวานก็ได้หมดเลยเนาะจะไปงานบุญงานได้หมดนะตัวนี้นะคะไซส์อยู่ที่ 10 นิ้วตัดมาเป็นหนังวัวคาเวียร์นะคะนี่ ขีดข่วนไม่ขึ้นรอยเนาะแล้วที่สำคัญเบามากนี่เบาจริงมาพร้อมหนังรองบ่าให้แบบนี้ด้วยเนาะ support ไหล่ได้ดีมากถอดสายออกถือเป็นคลัชนะคะ ไปงานก็ได้นี่อยากจะถือเป็นคลัชไปงานก็ได้ สนใจนะตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะคะลดเหลือเพียง 2,655 บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสนใจก็แคปหน้าจอได้เลยนะ ตัวนี้นะคะจะมีตัดมาสีนูดนะคะ สีดำนะคะ สีกรมท่านะคะ สีขาวแบบนี้เลย สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ